วันเนี้ยนอนมาดีๆเนี่ยนอนบนเตียงดีๆเนี่ยอยู่ๆตีสองแม่งน้ำท่วมหัวเตียงน้ำท่วมตัวท่วมบ้านแล้วต้องปีนออกมาใช้ชีวิตอ่ะแล้วเขาจะเอาเงินจากไหนไปผ่อนเขาต้องผิดสัญญาอยู่แล้วตอนนี้นะครับที่ผมเห็นข่าวนะครับจากไทยเศรษฐกิจนะครับปริมาณรถน้ำท่วมที่ภาคใต้ 22,000 คันนะครับมูลค่าเสียหายรวม 11,000 ล้านยังไม่รวมบ้านธุรกิจสินค้าต่างๆนะครับแล้วก็รวมถึงชีวิตคนด้วยมันแย่มากนะตอนนี้ที่หาดใหญ่นะครับมีหลายๆคนเนี่ยรถน้ำท่วมแล้วแต่เขาต้องใช้ชีวิตเขาก็จะมาซื้อรถใหม่มาจองรถที่สาขาทุ่งสงผมนะครับปรากฏว่าไฟแนนซ์เนี่ยจัดไฟแนนซ์ไม่ผ่านเนื่องจากว่าเขาเนี่ยมีประวัติผ่อนล่าช้าจากเหตุการณ์น้ำท่วม2นะครับมาตรวจสอบอาชีพครับบางคนทำร้านเสริมสวยแต่มาตรวจสอบอาชีพน่ะร้านเสริมสวยยังไม่ได้เปิดเพราะน้ำท่วมหมดเลยร้านขายของชำร้านอาหารตามสั่งไม่ได้เปิดแล้วก็ทำงานบริษัทจริงแต่ตัวบริษัทเองก็โดนน้ำท่วมก็ยังไม่ได้เปิดบริษัทก็ยังไม่รู้ว่าจะเลเยอท์พนักงานหรือเปล่าผู้นี้จัดไฟแนนซ์ไม่ผ่านหมดเลยครับคือน่าสงสารนะครับคนเราอ่ะเขาไม่ได้ผิดจากการที่ว่าเขาผิดชำระหนี้โดยนิสัยของเขาอ่ะเขาติดแบล็คลิสต์โดยที่ว่าเขาหมุนเงินไม่ทันเนี่ยอันนี้ไม่ใช่แต่อันนี้มันคือปรากฏการณ์ธรรมชาติอ่ะคือแย่อยู่แล้วอ่ะแต่จะไปซื้อรถคันใหม่ก็ซื้อไม่ได้รถคันเก่าก็พังไม่มีตังค์ซ่อมเงี้ยอยู่ยังไงตอนนี้บัตรเครดิตก็ไม่มีเงินจ่ายเงี้ยแล้วมันจะยังไงต่อธนาคารไม่ปล่อยคือไม่ต้องซื้อรถกับผมก็ได้นะครับแต่ผมมองว่าตอนนี้มันควรจะมีเรื่องของการพักชำระหนี้เนาะอย่างตอนติดโควิดเนี่ยมันก็ต้องมีพักชำระหนี้ว่าโควิดมาคนทำงานไม่ได้เงี้ยอย่างเงี้ยน้ำท่วมมาคนทำงานไม่ได้เงี้ยก็ควรจะมีการพักชำระหนี้ให้คนที่เขาโดนผลกระทบไงนะครับ2นะครับถ้าเกิดเขาผิดสัญญาโดยปกติเนี่ยหรือก่อนหน้านี้คุณก็ยึดรถเขาได้เลยหรือติดแจ้งบูโรได้เลยธนาคารนะแต่ตอนนี้ถ้าเกิดว่าเขาผิดสัญญาโดยที่ว่าเขาต้องไปอยู่บนหลังคาบ้าน4วันไม่มีข้าวกินไม่มีน้ำกินการที่ว่าเขาเนี่ยไม่มีอาชีพไม่มีเงินน่ะโดยที่อยู่ๆวันนี้นอนมาดีๆเนี่ยนอนบนเตียงดีๆเนี่ยอยู่ๆตีสองแม่งน้ำท่วมหัวเตียงน้ำท่วมตัวท่วมบ้านแล้วต้องปีนออกมาใช้ชีวิตอ่ะแล้วเขาจะเอาเงินจากไหนไปผ่อนเขาต้องผิดสัญญาอยู่แล้วอ่ะมันควรจะต้องช่วยเหลือกันตรงนี้มันนะวันนั้นผมพูดไปก็หาดใหญ่คน จังหวัดเดียวเหรอครับพี่ทำไมที่อื่นไม่ได้บ้างผมควรจะยกเลิกทั่วประเทศเลย มันต้องแยกกันนะคนละบริบทกันนะผมเข้าใจนะผมเข้าใจทุกคนนะแต่ว่าเอางี้ผมพูดไปเฉยๆแล้วกันเพราะว่าผมไม่ใช่รัฐบาลแล้วผมก็ไม่ใช่เจ้าของธนาคารผมไม่ใช่เจ้าของเงินด้วยนะผมเป็นแค่พ่อค้าคนหนึ่งตัวเล็กแต่ผมมองสะท้อนว่าคนบางคนเนี่ยเขาไม่ได้อยากจะติดแบล็คลิสต์แต่เหตุการณ์น้ำท่วมทำให้เขาติดเนื่องจากเขาอาจจะไว้ใจนะผู้นำของเขาว่าเอาอยู่ไม่ถึงเขาก็เลยไม่เอารถหนีไม่ขนของหนีสุดท้ายมันเอาไม่อยู่เขาหมดตัวก็อยากให้เก็บคนดีๆไว้นะครับเผื่อวันหนึ่งเขาฟื้นขึ้นมาเขาอาจจะเป็นลูกค้าหลักของธนาคารคุณก็ได้วันนี้คนลำบากอยากให้เข้าไปช่วยแต่ผมมีเงินนิดเดียวอ่ะผมทำอะไรไม่ได้หรอกความเสียหายมันเป็นหมื่นล้านธุรกิจผมมันแค่หลักร้อยอ่ะแล้วผมจะเอาอะไรไปช่วยบอกเฮียเทพบางทีก็เจอนักเลงที่บอกไม่บอกอ่ะอย่างเงี้ยคุณถ้าใครมาจากหาดใหญ่คุณขายรถเขาฟรีผ่านทุกเงื่อนไขกูก็เจ๊งก็ดีกูก็มีเงินอยู่แค่เนี้ยทั้งตัวเนี่ยเป็นหนี้ธนาคารก็เป็นร้อยนะแล้วจะเอาอะไรไปช่วยมันช่วยได้แค่โอนตังหลักหมื่นหลักพันเนี่ยไปช่วยน้ำท่วมภาคใต้อะไรอย่างเงี้ยได้แค่นั้นแหละ ผมทำขนาดนั้นผมก็ตายพอดีนอนวัดเหมือนกันเจ๊งแต่ว่าเราเห็นไงเราเห็นถึงมุมมองนี้ว่ามันมีคนที่เดือดร้อนโดยที่เขาไม่ได้อยากจะเดือดร้อนอะเนาะมันเป็นเรื่องของภัยธรรมชาติคิดเห็นอย่างไรขอเป็นได้ขอสุภาพนะด่ามากูด่ากลับนะแล้วก็คอมเมนต์ต่อด้านล่างแล้วกันนะครับขอบคุณล่วงหน้านะครับธนาคารไหนที่ช่วยเหลือคนที่ตกทุกข์ได้ยากนะขอบคุณครับ